เป็นไปได้ไหมที่เราจะเห็นไอ้พระจันทร์ฉายที่จะปีนขึ้นไป ต่อยที่เวทใหญ่กว่านี้
เป็นไม่ได้ครับ
เมื่อก่อนมวยไทยเนี่ยเราก็ไม่มีคู่ชกพอจะเปิดเผยได้ไหมน้ำหนัก
อายุเรา อายุเราก็
ที่จะขึ้นไปเนี่ยเราตั้งเป้าไว้ประมาณไหน
เราก็ต้องขยับค่อยๆขยับพี่เราจะพรวดไปเลยไม่ได้ครับถ้าไปพรวดไปเลยปุ๊บโอ้โหเจอยักษ์เงี้ยวเราแล้วยิ่งไปเจอคนไทยด้วยมันก็เหนื่อยครับ
ร้อยสามสิบไว้ไหม
ก็ประมาณน่าจะอยู่ประมาณนั้นแหละพี่ถ้าถ้าเราขยับมันจะไปปุ๊บไปร้อยสามห้าไปร้อยแบบมันไปไม่ได้พี่ คือเรา อายุเยอะแล้วนะพี่เนาะอายุเราก็เยอะมากแล้ว
พระจันทร์ฉายเล็งขยับรุ่นครับ แล้วก็คาดการไว้ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ ปอนด์ ซึ่ง หนึ่งร้อยสามสิบ ปอนด์ตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีแชมป์ไม่ได้มีเข็มขัดอะไรในฝักฝั่งของรายการวันนะครับ แต่ว่าถ้าจะมีนะ ก็เป็นฝั่งของ อาร์ ดับเบิลยู เอส จะมี หนึ่งร้อยสามสิบ ปอนด์อยู่ ซึ่งก็คือฉลามนะครับ ฉลามพลันชัย คนนี้เหมือนว่าก็เคยจะชกกันมาแล้วนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะเป็นพระจันทร์ฉายแพ้มา แต่ตอนนั้นเป็นการขยับขึ้นน้ำหนักของพระจันทร์ฉาย แล้วก็ไฟนั้นนี่ถือว่าแพ้นะครับ ก็ยอมไปในยกที่ห้า แล้วก็เรื่องของความใหญ่นะครับ ดูว่าฉลามเนี่ยจะใหญ่นะครับในไฟนั้น แต่ตอนนี้พระจันทร์ฉายเองก็บอกแล้วว่าเขาเริ่มที่จะน้ำหนักเยอะขึ้นนะครับ ด้วยอายุด้วยตอนนี้พระจันทร์ฉายอายุ ยี่สิบเก้า ปีนะครับ ก็รวมๆในการเจอกันของฉลามและก็พระจันทร์ฉายนะครับ น่าจะ สามศูนย์ เลยมั้งนะครับ ที่ผมได้ดูนะ สามไฟที่ ฉลามชนะมานะครับ แต่ว่าถ้าหากจะสู้ในรายการวันล่ะ เข็มขัดเส้นต่อไปน้ำหนักคือ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์ครับ แต่พอดูแล้วดิ โอ้โห ซูเปอร์เล็ก หนึ่งร้อยสามสิบห้า นะครับ ใหญ่มากนะครับ จะไปเอาพิกัดนั้นจะเป็นยังไง หรือว่าถ้ารายการเวทีมวยวันเนี่ย เขาเหมือนจะจัดแชมป์ลุมพินีนะครับ ก็อาจจะมีสิทธิ์ลุ้นนะ แชมป์ลุมพินีที่ หนึ่งร้อยสามสิบ ปอนด์แบบนี้เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ แล้ว หนึ่งร้อยสามสิบ ปอนด์ในรายการวัน มีใครบ้างครับ ใกล้ๆเคียงเลยน่าจะเป็นพวกมงคลแก้วสอสมหมายครับ อี ที อย่างเงี้ยครับ หนึ่งร้อยสามสิบ ปอนด์ ชื่อชั้นมวยอะไรต่างๆนานาก็อาจจะ ได้ลุ้นในเรื่องของความใหญ่นะ ถ้าเอาแบบพระจันทร์ฉายเล็กกว่า แล้วก็พวก อี ที พวกมงคลแก้วได้ใหญ่อย่างเงี้ย อันนี้ประกบกันมาก็อาจจะสนุกเหมือนกันที่ หนึ่งร้อยสามสิบ ปอนด์ แล้วถ้าหากมวยดาวรุ่งล่ะครับ ที่พอจะวัดกันในพิกัดน้ำหนักนี้ก็จะมีซาเวียกอนซาเลสครับ หรือว่าเจ้าวินซิตเจนิมอย่างนี้ ก็มีหลายตัวอยู่นะ แต่ว่าถ้าพี่ขยับน้ำหนักขึ้นมา น้องๆจะแหยงหรือเปล่า น้องๆจะกลัวหรือเปล่าครับ โดยกติกามวยไทยต่างๆนานา แต่ว่าด้วยความใหญ่เนี่ย ก็ต้องมารอลุ้นกันว่าพระจันทร์ฉายคู่ชกคนต่อไปของเขาจะเป็นใคร และนะครับกติกาคิกบ็อกซิ่งคงต้องรอป้องกันแชมป์เรื่อยๆนะครับ หรือว่าน้ำหนักเนี่ยมีใครที่จะมาสู้กับหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปอนด์ ซึ่งเขาเก่งมากๆจริงๆ อาจจะต้องรอพวกขุนศึกเล็กขุนศึกน้อย ขยับน้ำหนักขึ้นมาหรอ รอไปถึงตอนนั้น พระจันทร์ฉายจะอายุเท่าไหร่ครับ อาจจะ สามสิบ แล้ว สามสิบสอง แล้วปีหน้านะครับ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าขุนศึกเล็กจะเข้ามาชกในรายการนี้ตอนไหนนะครับ คลิปนี้อยากจะให้แฟนหมัดมวยนะครับ ระดมความคิดกันหน่อย พระจันทร์ฉายเจอใครดีในไฟหน้า และน้ำหนัก หนึ่งร้อยสามสิบ ปอนด์กติกามวยไทยมีใครบ้างหรือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยยี่สิบแปด อยากจะเจอนะครับ ก็น่าจะต้องรอลุ้นกันครับ ถามว่าชื่อชั้นที่จะไปแตะไปเทียบพระจันทร์ฉายเหรอ ก็อาจจะหาได้นะครับ แต่ว่าต้องเรื่องของน้ำหนักเนี่ยอาจจะต้องอัพไปหน่อยนะครับ แต่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เนี่ยน่าจะไม่มี โดยกติกาคิกบ็อกซิ่งเองยิ่งไม่มีเลยนะครับ กติกาคิกบ็อกซิ่งยิ่งไม่มีเลย ก็ต้องไปรอหาต่างชาติเด็ดๆดีๆ เอามาสู้ เอามาให้เราได้ดูไฟท์ของพระจันทร์ฉายกันเลยครับ ก็อยากจะดูพระจันทร์ฉายต่อยบ่อยๆนะ สักปีละสี่ไฟท์ห้าไฟท์นะครับ เอาอย่างนี้ไปเลยนะมวยอัจฉริยะของเราครับ ตอนนี้ก็เป็นแชมป์ทั้งสองกติกาแล้วนะครับ ทั้งมวยไทยและก็คิกบ็อกซิ่งสำหรับพระจันทร์ฉาย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมครับ ก็จบจากศึก onelumpinee หกสิบแปด วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมา กดไลค์กดติดตามครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด หนึ่งร้อยสามสิบ ปอนด์ พระจันทร์ฉายพร้อมขยับรุ่นครับ